ก็มาดู Ep สาม กันนะครับ ขึ้นมาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ หลังจากตกงานไปสิบกว่าวันนะครับ ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำลำนี้กันนะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนฝากติดตามด้วยนะครับผม วันแรกนะครับผมตั้งกระไดนะครับ ตอนนี้นะครับเขาถอดไม้ไว้แล้วก็ ทากงนะครับผม ก็คงจะได้ ไม่ผุนะครับผม นี่นะครับต้องทานะครับผมแนะนำให้ทาเลยนะครับ ทาสีธรรมดานี่แหละทาสีรองพื้นนะครับ กงนะครับกงที่เปิดมาก็ทาไปเลยนะครับ กันผุกันน้ำอะไรได้นะครับผม ช่วยได้หน่อยนึงนะครับผม นี่ก็ทาเลยนะครับนี่ ก็ไม้กระดานมันผุสองแผ่นนะครับก็เลยรื้อออกนะครับผม นี่ข้างในเห็นเครื่องเลยนะครับนี่ก็เขาว่าต้องใส่ไม้ใหม่นะครับผม
เดี๋ยวเราใส่ไว้ใหม่แล้วถ่ายดูใหม่นะครับ อันนี้
ครับ เดี๋ยวตอนใส่ไม้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อันนี้ดูขั้นตอนเลยนะครับไปดูฝั่งนู้นลื้อก่อนดูครับแต่คนลื้อไปดูถ่ายลื้อเลยอ้าวนี่ไม้มันไม่ดีนะครับเดี๋ยวลื้อออกมาแล้ว ไม้มันเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับนี่ทากงให้หมดนะครับ นี่ลูกพี่ทานะครับผมลูกพี่เชษนะครับ นี่ลูกพี่ต้องลงมือเองเลยนะครับ
ลูกน้องชื่อเจครับ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ช่างกำลังเก็บตอกอยู่นะครับผมก็ช่างไม้ก็ใส่ไม้ใหม่อยู่นะครับเสร็จไปแผ่นนึงแล้วนะครับ ตอกเสร็จแล้วนะครับก็เก็บตอกเรื่อยๆนะครับผม นี่วิธีตอกมันก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับใส่เชือกนะครับนี่เครื่องมือ ช่างมันนะครับ ก็ตอกนะครับ ตอกให้แน่นนะครับก็ปิดกาวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อัปเดตลำนี้ดังบ้างนะครับลำนี้ตอนนี้ก็หลายกาวอยู่แล้วนะครับผม ตรงที่ช่างไม้ใส่ไม้ไม้นี่ก็ ตอกเสร็จก็ปิดกาวแล้วนะครับก็หลายกาวอีกชั้นหนึ่งนะครับผมลำนี้ข้างๆหรือเยอะนะครับผม หลายหลายแผ่นนะครับผมนี่ฝั่งนี้สองแผ่นก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกระบอกก็ยึดน็อต เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปิดกาวทาสีได้เลยนะครับผม เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม ฝั่งนี้ก็กำลังจะใส่ไม้อยู่นะครับ นี่นะครับช่างไม้กำลังใส่ไม้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็แต่งไม้อยู่นะครับผม รื้อไว้หลายแผ่นนะครับผมก็ใส่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตครับเรามาดูกันบ้างนะครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับช่างไม้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่ช่างมันนะครับก็ไล่ เก็บนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ช่างไม้เพิ่งเสร็จนะครับก็เราก็ตอกเสร็จแล้วก็ไล่กาวไว้นะครับก็ ต้องไล่อีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับฝากให้กำลังใจเรา กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม ใกล้สวยงามแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้างล่างเหลือข้างบนนะครับ ก็เก็บงาน ทาคันไฟแล้วก็ทาดาดฟ้านะครับทา กระบอกในนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็ ข้างล่างก็ รอเขียนชื่อนะครับผมก็จะลงน้ำได้แล้วนะครับผมก็พรุ่งนี้วันหนึ่งนะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บนดาดฟ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ ท้ายเรือนะครับผม ข้างเรือนะครับผม สวยงามนะครับทาสีดาดฟ้าเสร็จ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เก่งนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูหัวเรือกันบ้างนะครับ หัวเรือก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะครับ นี่เรามาดูช่างเขียนชื่อกันบ้างนะครับผม ช่างเขียนชื่อนะครับ ช่างเหน่งนะครับช่างเหน่งศิลปะนะครับ ถ้าอยากเขียนชื่อหรือวาดรูปอะไรนะติดต่อเขาได้นะครับผมช่างเหน่งนะครับผม เหน่งศิลปะใช่ไหมพี่ Facebook นะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
แห่งศิลปะ
ครับผม ในเฟซติดตามเขาได้นะครับเดี๋ยว อยากจะเขียนอะไรนี่ติดต่อเขาได้นะครับผม ช่างฝีมือนะครับผมนี่สวยงาม เรามาดูไฮไลท์กันนะครับผมก็ลำนี้เสร็จแล้วนะครับผม นี่ไฮไลท์นะครับสวยงามนะครับผม นี่ครับพรุ่งนี้ก็จะลงน้ำนะครับเดี๋ยวตอนลงน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับผม สวยงามนะครับผม เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับผมโอ้สีสัน แวววับสวยงามนะครับ เรามาดูท้ายเรือกันนะครับผม นี่ใบจักนะครับผมก็พรุ่งนี้จะลงนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เรือจะลงคานแล้วนะครับเตรียมซาลี่เก็บท้องคานเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็รอน้ำอยู่ครับ น้ำเต็มอีกหน่อยนั่นก็ลงได้เลยนะครับผม สีสันสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรือลงกันนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเรือลงกันนะครับ นี่เตรียมเสร็จหมดแล้วนะครับ รอ น้ำอยู่นะครับ น้ำเต็มอีกหน่อยก็ ลงได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรือจะลงคานแล้วนะครับผม ลงแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ฝากติดตามช่อง LOSO TV ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีนะครับ